สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งหน้างานจริงครับพี่น้อง สนามกีฬากลางบ้านแพงครับ สถานที่เตรียมเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ นี่ น่าจะเป็นรถลำโพง มารอ อันนี้รถลำโพงเนี่ยเนาะ นี่ทีมงานรถลำโพงมา standby รอแล้วครับ สุดยอด หนึ่งคัน เปิดไว้แต่ทั้งเทิงตัวนี้ อันนี้คันหนึ่งครับพี่น้อง สองคัน จัดหนักจัดเต็มครับ เสี่ยนนท์จัดให้เครื่องเสียง ระบบเสียงชอช้างมิวสิกครับ ช้างออดิโอซิสเต็ม รถเครื่องเสียงก็มาเรียบร้อยแล้ว มาเตรียมพร้อมพี่น้อง โอ้ นี่รถสังกะสีก็มาแล้ว ไปตาอ้อม เพิ่นเอามาเผื่อบ่เนาะ สิบ่ได้ขยายสังกะสีติบัดนี้ โอ้ หมู่บ้านหกๆ พี่น้อง หญ้าขึ้นบักหลายเด้ มื้อนี้เรียบร้อยมาแล้ว ทีมงานเข้มแข็ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราตัดหญ้าออกหมดแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ทีมงานเวทีก็กำลังเริ่มตั้งแล้วครับพี่น้อง เริ่มตั้งแล้ว เริ่มทำงาน เริ่มติดตั้งแล้ว ทีมงานเวทีของเรา เอ้ย อันนี้เป็นเวทีของอิหยัง ว่าเป็นเวทีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ตินะ เพราะว่าอันพุ่นก็ยังบ่ทันได้รื้อมาแหม หรือเป็นเวทีสาวน้อยเลย หรือจั่งใดนอ อันนี้บางส่วนที่รื้อออกมาได้บ่ อันนี้เวทีหยังครับเนี่ย
กูก็บ่มีกันประแจน่ะ
อันนี้ในส่วนของเวทีใหญ่หรือว่า
อันเวทีไหนวะ
ฮะ บ่แม่นแม่นบ่ ไอ้สะเดิดแบนด์แม่นบ่ อ๋อ เป็นเวทีของสะเดิดแบนด์
เอาประแจไหมเนี่ย
ที่ว่าเวทีหมออิหยังก่อ ที่ว่าอยู่กาฬสินธุ์น่ะแม่นบ่ ผมเข้าใจถูกบ่นี่
นี่อยู่โคราชเด้อครับ
เอาอยู่โคราชติ อ๋อ แสดงว่าคนละชุดกัน มาจากโคราช เวทีสาวน้อยสะเดิดแบนด์เริ่มตั้งแล้วครับ ยิ่งใหญ่อลังการปีนี้ โอ้ย โพดแล้ว น้องสิได้เบิ่งหลายหลากหลายรูปแบบครับพี่น้อง เวทีของเพิ่นคือใหญ่แต่ว่า <laughs> ครับ เวทีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ครับ เริ่มติดตั้งแล้ว แสดงว่าเวทีใหญ่ก็สิอยู่ทางพุ่นเวทีวงใหญ่อยู่ทางพุ่น เพิ่นสิหันไปจั่งใดแน่เนาะ หลังจากฝนตกมาน้ำหงปังๆพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้สูบน้ำออกติ สนามกว้างแน่นอนพี่น้องพูนทางพุ่น ทีมงานกำลังตัดหญ้าออกพี่น้อง ขยายพื้นที่ ตัดหญ้าออกเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้อง ฝนตกมาแล้วมื้อนี้มื้ออื่นก็จะตกอีกเด้อฝนเด้อ แต่หมดจะออกไปไกลๆ พอสงกรานต์กล้วยออกเด้อ อันนี้ก็เป็นทีมไฟประดับพี่น้อง ทีมไฟประดับ ไฟประดับนำทาง ไฟประดับในงาน สวยงามพี่น้อง เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม สวัสดีครับ
วิธีทำครัว
<laughs> ได้ยังกินครับได้ยังกิน
กำลังอุ่นเขา
เชิญแซ่บครับเชิญแซ่บอันนี้ทีมไฟประดับเนาะครับเนาะ
จ้าทีมไฟประดับจ้ะ
จากนั้นยังสิติดตั้งเนาะ ยาวไปฮอดไสครับเนี่ยติดตั้ง
รอบงานเฮาเลย
รอบงานแต่ว่าหน้าปากทางนำบ่อ๋อเหมือนเดิม สุดยอดสุดยอดให้พี่น้องได้เห็นทางเขาแบบชัดเจน
ขาผู้ว่างตำแหน่ง
ครับครับ
มาหากินนี่แหละครับอยู่บ้านเขาบ่จ้าง อยู่บ้านเขาบ่จ้างเลย
ทีมไฟมาจากทางไหนครับนี่ มาฮะโอ้น้ำพองครับครับ สวยงามจังน้อยก็ ติดตั้งรอ confirm
ทีมงานเดือนสยามบ่เลยพ่อใหญ่เลยเว้าย่อว่า
อ๋อทีมงานเดือนสยามครับพี่น้องทีมงานไฟประดับครับมีงานเอิ้นใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับผม กำลังเคลียร์สถานที่เตรียมสถานที่ครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ขาย จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับทางคุณ เริ่มมาจับจองมองหา ที่ขายของทำเลขายของ เริ่มมาจองแล้วครับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปพุ่นละ เพราะว่าตั้งมื้อนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ขายแท้แน่นอน จังได๋ก็ได้ขาย รถเครื่องปั่นไฟก็มาจอดแล้วรถเครื่องเสียงก็มาจอดแล้ว พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วพร้อมติดตั้งมื้อนี้น่าจะแล้วมื้อแลงน่าจะได้ลั่นคอนเสิร์ต บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลั่นระบบเครื่องเสียงเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งช่วงเพิ่นลั่นระบบ ลั่นอิหยังต่างๆเตรียมความพร้อมสำหรับมื้ออื่น ก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจ่อหม้อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยมาม่วนนำกันครับมาม่วนนำกันณสนามกีฬากลางบ้านแพงครับพี่น้องสถานที่กว้างขวางครับจุคนได้เรือน 20,000 ผมว่า 20,000 ได้ มาม่วนมาซื่นนำกันครับพี่น้องพบกับการแสดง4รูปแบบครับรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดครับ เวทีสาวน้อยสะเดิดแบนด์ครับที่กำลังติดตั้งอยู่ทางนู้นครับผมนู่นทางนู้นแล้วก็ สาวน้อย เพชรบ้านแพงเต็มวงวงใหญ่ครับพี่น้องสอดแจ้งปัดครับพี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกันครับแจกวัว5ตัว รถจักรยานไฟฟ้า5คัน สร้อยคอทองคำ2เส้นและเงินสดอีกหลากหลายรางวัลครับ พี่น้องผู้ใดมาบ่ได้เด้อ พี่น้องมาผู้ใดมาบ่ได้บัตรออนไลน์169บาทครับพี่น้อง169บาทเท่านั้น ซื้อเหมาเหมา100ใบ100บาทครับ พี่น้องมาม่วนมาซื่อนำกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องไว้เจอกันเด้อพี่น้องมาพบพ้อกันอยู่หน้าสนามกีฬากลางบ้านแพงเฮา เจอกันทักกันได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC มีความสุข เจริญเจริญในหน้าที่การงานพี่น้องครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ